อย่างที่อาจารย์พูดไว้ในตอนต้นนะคะว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับแรกนะคะที่มีการเน้นย้ำ การรับรองสิทธิ์ของผู้ป่วยสิทธิ์ของประชาชน ในเรื่องการแพทย์ที่เป็นไปตามหลักทฤษฎีตามหลักการคือ ถ้าเราให้ความรู้ความเข้าใจแล้วระบบการแพทย์ปฐมภูมิที่ได้สัดส่วนเหมาะสมแล้วเนี่ยเราจะสามารถลดทอน จำนวนผู้ป่วยที่ ถาโถมเข้าไปสู่ตามสถานพยาบาลของรัฐ แล้วมาด้วยลักษณะที่การกระจัดกระจายของโรค แล้วก็สัดส่วนของแพทย์ก็ไม่เพียงพอแล้วแพทย์เฉพาะทางถูกไปใช้ประโยชน์ในสิ่งที่เรียกว่ายังไม่ค่อยถูกจุดเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ผู้ป่วยก็จะชินกับการเรียกว่ารักษาโรคเราจะให้ความรู้เราจะ educate ยังไงในการเสริมสร้างความรู้ ให้ประชาชนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของตนการแพทย์ปฐมภูมิสำคัญมากการมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวสำคัญมากหลายๆท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยิน นะคะ แพทย์ผู้ที่ศึกษาทางด้านนี้ในอดีตอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะยังมอง ไม่ค่อยออกนะคะวันนี้ท่านจะเห็นว่า รัฐบาลรัฐธรรมนูญกำหนด marking ไว้แล้วว่าแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวจะดูแลประชาชนในสัดส่วนที่เหมาะสมซึ่ง ในรายละเอียดเขาเขียนไว้ในพระราชบัญญัติไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่าสัดส่วนเท่าไหร่เพราะนั้น ต่อไปนี้นะคะประชาชนทุกคนหนึ่งคนคุณอยู่ในเขตพื้นที่ไหนคุณจะมีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวดูแล แล้วจะดูแลเบื้องต้นเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหวัดไม่สบายนะคะ เราไม่ต้องบักบั่นมาถึงในเมืองนะคะในส่วนกลาง แต่ถ้าเกินกว่าชั้นที่เป็นแพทย์ปฐมภูมิเขาก็จะมีลำดับของเขานะคะทุติยภูมิตติยภูมิเพราะฉะนั้น โดยภาพรวมแล้วท่านจะเห็นว่าประชาชนได้รับการรับรองสิทธิทางด้านสุขภาพชัดเจนแล้วเป็นลำดับที่ถูกต้องมากขึ้น อันนี้มาดูสิทธิ์ในประเด็นที่2นะคะประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องสิทธิในด้านการแพทย์สาธารณสุขที่ดูจะเป็นไปตามขั้นตอนลำดับขั้นตอนมากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้น นี้ในส่วนของเรื่องสิทธิในข้อมูลข่าวสาร ในประเด็นนี้จริงๆเขียนมาในรัฐธรรมนูญเนี่ยนานนะคะ ก่อน 40 ก็มีค่ะ 40 ก็เริ่มมีและมีความชัดเจนขึ้น แต่มีการเขาเรียกว่าการนิยามแล้วก็การปฏิบัติที่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ชัดเจนอย่างไร อาจารย์ขออนุญาต สรุปคร่าวๆให้ฟังก่อนว่า59รัฐธรรมนูญ50 กับ 60 นะคะก่อนจะพาไปดูรายละเอียดอยากให้ท่านทำความเข้าใจตรงนี้ว่า เป็นการยุบหลอมรวม3มาตราที่มีอยู่มาเหลือเพียง2มาตราแต่หลักการใกล้เคียงกับของเดิมนะคะคือ ประชาชนคือบุคคลแล้วชุมชนเนี่ยในทางการแพทย์ก็คือถ้าเรามีการ เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องเวชศาสตร์ครอบครัวกับเวชศาสตร์อนามัยชุมชนครอบครัวเนี่ยนะคะ จะทำให้ข้อมูลของทางด้านการแพทย์สาธารณสุขของชุมชนเนี่ย มีความชัดเจนขึ้น ชุมชนนี้ปกติจะมีโรคเกี่ยวกับทางเลือดเพราะอะไรก็จะสามารถค้นหาสาเหตุแล้วก็ป้องกันรักษาได้ดีขึ้นเพราะเช่น อาจจะอยู่ใกล้กับแหล่งทำเหมืองแร่อาจจะใกล้กับแหล่งของที่ มีสารพิษอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นร่องรอยของโรคการตามหาต้นเหตุก็จะง่ายขึ้น การรักษาพยาบาลก็ จะทำได้อย่างดีขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่เขาแทรกเพิ่มเข้าไป แต่เดิมใช้คำว่าบุคคลวันนี้เติมคำว่าชุมชนเข้าไปด้วยมีสิทธิ์อะไรคะมีสิทธิ์ในการ รับทราบถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะเดี๋ยวอาจารย์ จะพาท่านไปดูรายละเอียด เรามาดูอาจารย์ขออนุญาตโค้ดตัวรัฐธรรมนูญให้ท่านเห็นเพื่อจะได้ชัดเจนขึ้นนะคะท่านจะเห็นว่าแต่เดิมมันมีคำแค่ว่าบุคคลตอนนี้เขาเติมคำว่าชุมชนนั่นคือความเชื่อมโยงนะคะรัฐธรรมนูญนี้จะมีความเชื่อมโยงถึงเป้าหมายของการปฏิรูปไว้อยู่แล้ว อย่างวงเล็บหนึ่งก็จะบอกว่าได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในการครอบครองของหน่วยงานรัฐ ความหมายเช่น คือการคุ้มครองข้อมูลนั้นเนี่ยถ้าเป็นของเราเราเป็นผู้ป่วย เราก็จะสามารถขอข้อมูลของเราได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นการรับรอง สิทธิ์ของผู้ป่วยแต่ก็ในทางปฏิบัติในอดีตเนี่ย ค่อนข้างยากนะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ย ถ้าท่านต้องการข้อมูลของท่านเองในการสำเนาเวชระเบียนของท่านนะคะท่านก็สามารถติดต่อได้กับในสถานพยาบาลก็จะมีขั้นตอนเขียน ปรากฏประชาสัมพันธ์ชัดเจนขึ้น ซึ่งในอดีตไม่มีเลยนะคะก่อน 40 เนี่ยท่านจะหาสิ่งเหล่านี้ไม่เจอเลยนะคะ ทุกอย่างที่เป็นเอกสารทางราชการลับแล้วก็ลับลับที่สุดนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ถูกผ่อนคลายมากขึ้นจริงๆแล้วถ้าท่านเข้าใจในเรื่องหลักการของสิทธิที่อาจารย์บอกสิทธิเป็นของเรา ของคนแต่ละคนเพราะฉะนั้นไม่มีความลับของตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นโดยหลักการเราต้องเข้าถึงข้อมูลของเราได้แต่มันก็ด้วยเหตุที่ด้วยความที่หน่วยงานรัฐเป็นคนจัดให้มีบริการสาธารณะก็ทุกอย่างรัฐก็ยังอยู่ในความควบคุมรัฐก็เลยทุกอย่างก็เป็นความลับหมดนะคะ อันนี้ก็ผ่อนคลายขึ้น แล้วก็รวมถึง ในกรณีที่ชุมชนอยากรู้ข้อมูลอันนี้สำคัญค่ะในกรณีที่มีโรคระบาด ในกรณีที่อย่างที่อาจารย์บอกว่า ปรากฏว่าถ้าเราพัฒนาในส่วนของ แพทย์ปฐมภูมิแล้วก็มีเวชศาสตร์แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประจำที่ แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับแพทย์เวชศาสตร์ชุมชนเนี่ยนะคะจะทำให้เรารู้ว่าชุมชนนี้มีความ เขาเรียกว่า มีผู้ป่วยอัตราของผู้ป่วยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคนี้มาก เพราะฉะนั้นการรักษาการส่งความช่วยเหลือเข้ามาก็จะชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็จะรักษาได้ถูกจุดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคเลือดแล้วเราก็ไปหาสาเหตุได้เจอว่าชุมชนนี้เป็นเส้นทางของเศษของพวกอะไรอะแร่ธาตุอะไรนะคะมาทางเส้นสายทางน้ำแม่น้ำหรือซึมมาทางดินเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยจะง่ายขึ้นแล้วก็จะเป็นระบบเป็นข้อมูลมากขึ้นนี่คือเหตุผลที่ การใส่คำว่าชุมชนเข้ามานะคะก็เป็นการคุ้มครองเรื่องข้อมูลข่าวสารทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข ประเด็นถัดมานะคะเป็นประเด็นที่3ประเด็นที่3แล้วนะคะคือเรื่องหลักการบริการสาธารณสุขนะคะแล้วก็มาเรื่องของ การ เก็บความลับของผู้ป่วยในขณะเดียวกันข้อมูลที่จะให้ผู้ป่วย นะคะทวนนิดนึงนะคะในการแจ้งข้อมูลข่าวสารผู้ป่วยแล้วก็ในเรื่องข้อมูลทางด้านสุขภาพ โดยหลัก self determination principle หรือหลักการกำหนดอนาคตของตนเองเนี่ย โดยหลักการแล้วนะคะ ผู้ป่วยย่อมมีสิทธิ์กำหนดแต่คำว่ากำหนดอย่างที่อาจารย์บอกก็ไม่ได้ แบบมีสิทธิ์อย่างเรียกว่า unlimited ไร้ขีดจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นก็มีการเขียนอธิบายไว้เพื่อให้ แพทย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่ผู้ประกอบวิชาชีพเองแล้วก็ผู้ป่วยเองได้เข้าใจว่ากติกาเป็นแบบนี้นะคะขออนุญาต นำท่านไปดูในรายละเอียดของตัวพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ อาจารย์ดึงตัวเฉพาะตัวบทที่เกี่ยวข้องไหมท่านดูเป็นตัวอย่างนะคะท่านจะเห็นได้ว่า หลักนะคะข้อมูลของผู้ป่วยเวชระเบียนของผู้ป่วยเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เป็นของคนคนนั้นถ้าตามหลักสิทธิ์แล้วนะคะข้อมูลของอาจารย์จินตนาก็เป็นของอาจารย์จินตนาอาจารย์จินตนาอยากดูต้องดูได้นะคะต้องร้องขอหน่วยงานขอดูได้ในอดีตอย่างที่บอกนะคะดูไม่ได้เป็นความลับหมด คราวนี้เนี่ยถ้าจะเป็นความลับต้องเป็นความลับสำหรับบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะ หลักการนะคะข้อมูลทางด้านสุขภาพก็ถูกเขียนไว้ในพระราชบัญญัติสุขภาพในมาตรา 7 นะคะ ว่า ถ้าจะมีการร้องขอดูก็จะต้องมีการแสดงความจำนงนะคะแล้วต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูล เพราะนั้น ก็จะมีการเขียนเอาไว้แล้วถ้าเกิดมีการทำเขาเรียกว่ามีการเผยแพร่ มีการทำปล่อยให้ข้อมูลความลับทางการแพทย์หลุดออกไปก็จะมีความผิดทางอาญาโดยใช้ประมวลกฎหมายอาญาเข้ามาเป็นตัว ใช้ประกอบเพิ่มเติม อันนี้ยังขออนุญาตว่าเรามีเพิ่มเติมในส่วนของข้อบังคับแพทยสภานะคะ ผู้เรียนทุกท่านคะ ในหลักกฎหมายเนี่ยก็ห้ามเปิดเผยข้อมูลของผู้ป่วยอันนี้แน่นอน แต่ในส่วนของข้อบังคับแพทยสภายังไปบรรจุใส่ไว้ใน จริยธรรมของวิชาชีพเวชกรรมของแพทย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าที่พาท่านไปดูเว็บไซต์ของแพทยสภา หากท่านได้เข้าไปท่องในเว็บท่านจะได้เขาเรียกภูมิคุ้มกันนะคะท่านจะได้เห็นว่าท่านควรปฏิบัติอย่างไรท่านมีหน้าที่เบื้องต้นอย่างไร ถ้าท่านเดินตามไกด์ไลน์ดังกล่าวอาจารย์เชื่อมั่นว่าท่านจะไม่ถูกฟ้องนะคะ แม้กระทั่งเรื่องของความลับในเวชระเบียนซึ่งอันนี้ก็จะเขียนไว้ในข้อ 27 ของข้อบังคับ แพทยสภานะคะว่า ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมก็คือแพทย์เนี่ยนะคะต้องไม่เปิดเผยความลับของผู้ป่วย หรือผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วนะคะเว้นแต่ได้รับความยินยอมโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ถ้าเขาตายไปแล้วท่านก็คงขอความยินยอมไม่ได้นะคะ ความหมายก็คือว่าท่านอาจจะขอความยินยอมเพื่อที่แบบเป็นกรณีศึกษานะคะเผื่อที่ในระหว่างที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ผู้ป่วยอยู่ในวาระสุดท้ายถ้าหากเห็นว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่เหมาะแก่การศึกษาในทางการแพทย์ในวงการแพทย์ท่านก็ต้องมี consent form ท่านได้ยินคำว่า consent form แล้วเห็นไหมคะ consent form หรือใบยินยอมเนี่ยแม้กระทั่งเป็นวาระสุดท้ายก็ยังต้องให้เขามีสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตของเขาเองนี่คือโดย จะเห็นได้ว่าหลักการเรื่องสิทธิในการกำหนดอนาคตของตนเองเนี่ยถูกกระจายไปอยู่ในหลายๆส่วนด้วยกันเป็นไปตามหลักการสิทธิมนุษยชน สุดท้ายนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเมื่อสักครู่ที่เราบอกว่าในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติก็เขียนในข้อบังคับแพทยสภาก็เขียนถือว่าผิดจริยธรรม ทั้งหมดถ้าทำผิดแล้วตามประมวลกฎหมายอาญาที่เราจะนำมาประกอบใช้เป็นอย่างไรก็ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านเห็นนะคะ ประมวลกฎหมายอาญาแปลว่าเป็นกฎหมายที่เขียนว่ามีความผิดมีโทษซึ่ง ถ้ามีโทษทางอาญาก็จะมีผลกระทบต่อ ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะเพราะฉะนั้น ในมาตรา323ก็จะเขียนไว้ไม่ได้เฉพาะวิชาชีพเวชกรรมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในทางทฤษฎีเราจะเรียกว่ากลุ่มที่เรียกว่าเป็น professional กลุ่มที่เป็นผู้ที่มีวิชาชีพ ซึ่งเป็นบุคคลที่ มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติกับคนซึ่งกับสิ่งที่ปฏิบัตินั้นอาจจะไปทำลายศักดิ์ศรีเขาคุณหมอ ปฏิบัติกับผู้ป่วย เราทำลายศักดิ์ศรีเขานะคะเพราะเราไปแตะเนื้อตัวร่างกายในการเจาะเข็มในการผ่าตัดแต่นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะเรามี ใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพเพราะฉะนั้นเราได้รับอนุญาตจากใบอนุญาตเหล่านั้นเพราะฉะนั้น เราได้พรากสิทธิ์ของเขาบางอย่างไปแต่ก็ด้วยวิชาชีพของเราด้วยความเป็น professional ของเรานั่นเองเพราะฉะนั้น เรื่องนี้มีพัฒนามายาวนานนะประมวลกฎหมายอาญาเขียนมานานมากแล้วท่านจะเห็นว่า ไม่ใช่เรื่องใหม่ ผู้ใดล่วงรู้หรือได้มาซึ่งความลับของผู้อื่นก็คือแพทย์ นะคะที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอยู่โดยเหตุที่เป็นเจ้าพนักงานผู้มีหน้าที่นะคะ โดยเหตุที่ประกอบอาชีพเป็นแพทย์เห็นไหมคะแพทย์เภสัชกรคนจำหน่ายยา รวมถึงหมอความหรือทนายความนะคะอาจารย์ไม่ใช่หมอความอาจารย์ไม่ใช่ทนายความนะคะแต่ถ้าอาจารย์มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพว่าความอาจารย์จะเป็นทนายความนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นทนายความก็ต้องเก็บความลับของลูกความนะคะหรือโดยเหตุที่เป็นผู้ช่วยในการประกอบอาชีพนั้นเช่น ผู้ช่วยแพทย์นะคะ แล้วเปิดเผยความลับนั้น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเห็นไหมคะโดยหลักการท่านเป็นผู้ที่ ถูกคาดหมายคาดหวังว่าท่านล่วงรู้ว่าเขาเช่นเป็นเอสนะคะแล้วถึงแก่ชีวิต เมื่อท่านได้มาท่านรู้มามันเป็นความลับแล้วท่านต้องเก็บเป็นความลับนะคะความลับเนี่ยหมายความว่าท่านต้องเก็บเป็นความลับสำหรับที่จะไปบอกคนอื่นแต่สำหรับผู้ป่วยท่าน ต้องเปิดเผยกับเขาอยู่แล้วถูกไหมคะนั่นเป็นความลับที่จะไปบอกกับคนอื่นว่านาย A มีเชื้อ HIV อย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นถ้าท่านเปิดเผย เวลาที่ท่านเป็นผู้เรียนถ้าท่านเรียนแพทย์อยู่เวลาที่ท่านมีการคุยกันในวงแลกเปลี่ยนของผู้เรียนแพทย์นะคะท่านก็จะคุยในลักษณะของการเขาเรียกว่าเป็นเนื้อหาของกรณี ในการรักษาท่านก็จะไม่พาดพิงถึง ชื่อ แล้วก็ถึงเขาเรียกว่าทำให้รู้ว่าหมายถึงใครนะคะยิ่งถ้าเขาเป็นบุคคลสาธารณะท่านต้องมีความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะคะถ้าท่านดูแลผู้ป่วยที่เป็นบุคคลสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเปิดเผยแล้วทำให้เสียหายนะคะก็จะมีโทษในทางอาญานี่ก็คือโดยภาพรวมว่านี่คือการเขียนกฎหมายเพื่อรับรองสิทธิของผู้ป่วยในแต่ละห้วงเวลาในแต่ละช่วงในแต่ละประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นก็เล่าเท่าไหร่ก็ไม่จบนะคะนี่เป็นเพียงตัวอย่างท่านจะเห็นว่าเขียนทั้งในระดับรัฐธรรมนูญ ในพระราชบัญญัติในประมวลกฎหมายแล้วก็ในระดับของข้อบังคับนะคะเพราะฉะนั้น นี่คือโดยภาพรวมอย่าลืมอ่านเอกสารประกอบการบรรยายเพิ่มเติมค่ะ